โอ้ย ยะ ยะ เจ้าเดดาระบักอาจจะมาถล่มหมู่บ้านสึนะต้องผ่านศพข้าไปก่อน ข้าคือคาเซคังเงะ เอาเลยครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MalakaiCatGame ครับวันนี้ทุกท่านก็อยู่กับเกม Naruto: Slugfest อย่างเดียวนะครับก็มาพบกับเนื้อเรื่องกันต่อนะครับจาก part ที่แล้วนะครับเราก็ไปจัดการเรื่องสายลับที่บุกเข้ามาในหมู่บ้านโคโนฮะนะครับแล้วก็ยุ่งวุ่นวายอยู่ตรงนั้นนะครับและเรานะครับก็ได้รับภารกิจจากซึนาเดะนะครับหรือว่าโฮคังเงะให้มาทำภารกิจที่หมู่บ้านซึนะอีกครั้งหนึ่งนะครับและตอนนี้เราก็อยู่ที่หมู่บ้านซึนะกันแล้วนะครับไปไปลุยกันต่อนะเข้าสู่หมู่บ้านซึนะอีกครั้งไป ไปดูนะว่าเราจะไปเจอกับใครอีกนะ เรามาพบกับ คนในหมู่บ้านซึนะนะครับสวัสดีฉันคือนินจาของหมู่บ้านโคโนฮะโฮคังเงะส่งฉันมาพบท่านคาเซคังเงะนี่คือจดหมายที่เกี่ยวข้อง โอ้ คุณเองฮะยินดีต้อนรับกลับมาสู่หมู่บ้านซึนะงาคุเระตอนนี้ฉันจะพาคุณไปหาคาเซคังเงะฉันจะพาคุณไปพบคาเซคังเงะหัวหน้ายูระท่านไม่ต้องรับผิดชอบภารกิจนี้หรอก ไม่เป็นไร หน้าที่ของฉันวันนี้กำลังจะสิ้นสุดลงแล้ว แบบนี้นี่เอง นั่นเป็นหัวหน้ายูระจะพาคุณไปพบคาเซคังเงะคุณรอสักครู่เถอะ ตกลงรบกวนพวกคุณด้วย เป็น cutscene หมู่บ้านซึนะนะครับ
なんだ。
เออนั่นอะไร อะไรแบบๆวะ
心配する。
โอ้นี่มันดนตรีของแสงอุตสา
黒い衣に赤い雲模様。
เสื้อคลุมสีดำลายเมฆ นั่นใช่
ユーラ隊長。
หัวหน้ายูระองค์กรที่พวกคุณพูดถึงโอ้โหอ่านไม่ทันฉันรู้ ไม่ต้องกังวลฉันจะจบเรื่องนี้ในเร็วนี้อ่านไม่ทันวะ คือเหมือนเขาพบ คนของแสงอุตสานะครับกำลังเดินเข้ามาที่หมู่บ้านซึนะนั่นเองนะครับท่านผู้ชม น่าจะเกิดเรื่องที่ไม่ดีขึ้นแล้วนะครับแต่เรานะครับก็ยังไม่รู้เรื่องนะฮะ โอเคนะท่านผู้ชมเหมือนอันนี้จะเป็นดันเจียนนะฮะท่านผู้ชม เราเจอถังอันนี้นะครับ เอาแต่สามารถโยนได้ ตุ้มกลายเป็นโกโก้คัน เกิดการต่อสู้นะครับขึ้นในหมู่บ้านซึนะนะครับเราก็แค่โยนระเบิดใส่นี่แน่ เออสบายจัง อ่ะโยนระเบิดใส่ ตุ้มกลายเป็นโกโก้คัน จับระเบิดโยนใส่นะครับ ตุ้มกลายเป็นโกโก้คัน โดนนินจาข้างเดียวกันเองด้วย ไปเลย มีระเบิดอยู่ตรงนี้แสดงว่าเราได้โยนระเบิดแน่อ่ะไม่มีแล้ว มีปะไม่มี cutscene นะครับ ยูระหัวหน้ายูระหัวหน้ายูระสู้อยู่กับใครเอาเฮ้ยหัวหน้ายูระทำไมทำไมเราต้องสู้กับหัวหน้ายูระหัวหน้ายูระเป็นคนทรยศเหรอ หัวหน้ายูระทำไมถึงเป็นคนแบบนี้ อุตส่าห์ไว้ใจแท้ๆ อ้าวอยู่ไหนวะ หัวหน้ายูระ หัวหน้ายูระเป็นคนทรยศใช่ไหม เราต้องจัดการหัวหน้ายูระเจออันตีเข้าไปหน่อยนี่เสือสมิงกระทิงแรดฝาบไป หัวหน้ายูระ หัวหน้ายูระหัวหน้ายูระจะเอาใช่ไหม นี่หัวหน้ายูระเล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับมะละไก่ จ้ะนินจาแห่งโคโนฮะนี่เป็นไงล่ะหัวหน้ายูระ บังอาจเป็นคนทรยศงั้นหรือ จะไปฟ้องคาเซคังเงะเดี๋ยวนี้แหละ เราไปฟ้องคาเซคังเงะนะครับ ยูระบังอาจ เฮ้ย cutscene ของแสงอุตสาหนะครับไอตัวใช้ระเบิดมันชื่ออะไรวะลืมไปแล้ว แต่ตัวนี้มันเป็นที่จริงมันเป็นในผมแดงๆนะครับที่แสงอุตสาหมันไม่ได้เป็นตัวนี้นี่เป็นนี่เป็นแค่หุ่นเชิดนะครับ อ่า cutscene ไม่พูดอะไรได้หรอ cutscene แค่นี้เลย
ご苦労、
ทำได้ดียูระนายตามฉันได้ไหม
ユーラ。俺のこと
ทำได้ดียูระ
思い出してくれ。もちろんです。
จำได้แน่นอนครับท่าน
そりゃそうだ。
ซาโซริ
記憶が戻れば忠実な部下だぜ。
พวกเขากลายเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาที่จงรักภักดี
そろそろいいか。
เกือบที่จะได้เวลาแล้วโอ้โห
サソリの旦那はここで見てるぞ。
อ่านไม่ทันนะ cutscene เร็วเหมือนเดิมเลยนะครับ
あんまり待たせんなよ、
ฉันจะโจมตีหมู่บ้านอย่าปล่อยให้ฉันรอนานเกินไปเดอิดาระอ๋อคนนั้นชื่อเดริดาระนะครับคนที่ผมเหลืองๆใช้ระเบิดจากดินเหนียวนะครับ
デイダラ。
cutscene เมื่อกี้อ่านไม่ทัน ประมาณว่าโอ้โห ยูรินะครับยูกิหรือยูริวะลืมไปแล้วเนี่ยเป็นคนทรยศนะครับเราลืมตาขึ้นมาในหมู่บ้านนะ มันเจ็บโอ้ยเกิดอะไรขึ้นกับฉัน ทำไม ทรายเอาเราเราแพ้เราเมื่อกี้เนี้ยรู้สึกเราชนะนะยูระยูระเป็นคนทรยศฉันต้องไปบอกคาเซ่ขังเงี้ยเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้โอ้โหอ่านไม่ทันเลย ประมาณนั้นนะครับเราต้องไปฟ้องคาเซ่ขังเงะนะครับ ว่ายูระเป็นคนทรยศ การะโหมันขึ้นไวมากนายไปไหนมา คันคุโระแล้วคาเซ่คังเงะดูเหมือนจะต่อสู้อยู่กับใครบางคนข้างนอก นายพูดอะไรนะ การะ โอ้เหตุการณ์นี้นี่เองนะครับ เป็นการต่อสู้กับเดอิดาระกับการะที่กำลังปกป้องหมู่บ้านนะครับอ้าวเราได้ต่อสู้ด้วย เราเป็นการะอยู่นะครับตอนนี้เราต้องปกป้องในฐานะคาเซคังเงะนะครับต้องปกป้องหมู่บ้านให้ได้นะครับโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเราขี่ไม่ออกมาก่อน ขี่ไม่ออกมาก่อนเราต้องต่อสู้ในระยะไกลนะครับเอาสายจัดการมัน ต้องใช้พลัง โอ้ย ยะ ยะ เจ้าเดอิดาระบักอาเจอมาถล่มหมู่บ้านสึนะต้องผ่านศพข้าไปก่อน ข้าคือคาเซคังเงะอื้ออื้อ เอาทรายโจมตีมันนี่การะโหดมากเลยครับ มี skill ขี่ทราย เยอะเออ ใช้หนึ่งหางมัน ระเบิดศิลปะใส่เรานะครับเราไม่กลัวนี่เราจะจัดการมันเดอิดาระบังอาจนักนี่เป็นไงล่ะ เจอพลังของทรายเข้าไป นี่เลยครับ คัดซีแล้วนะครับ เฮ้ยไอ้นี่มันไอ้ระเบิดที่มันใหญ่ๆนี่ว่าโอ้โหโคตรใหญ่เลย ระเบิดปราไปดูของเดอิดาระ โอ้โหทิ้งไว้ตรงไหนหมู่บ้าน โอ้โหกลางหมู่บ้านเลย โอ้โหพังแล้วมั้งหมู่บ้านเนี่ย เฮ้ยไม่พังมีทรายรองรับไว้นะครับ ทรายของ การะนะครับ มันคือทรายที่คาเซคังเงะ ช่างน่าอัศจรรย์เขาสามารถสร้างโล่ได้ใหญ่ขนาดนั้นได้
はい、射程。
ภายในขอบเขตโอเค การระเบิด
さすがは風影。
นี่คือคาเซคังเงะ
そのまま里に落としちまえば
พวกเขาพยายามทำให้ดีสุดแล้วถ้าปล่อยให้โอ้โหอ่านไม่ทัน
楽なのによ。殺さないようにってのが
ในการจับตัวเป็นๆ
割と難儀だったけど。
แต่นั่นคือโอ้โหอ่านไม่ทันนะครับ
柄狙いかよ、
จริงๆแล้วพวก
野郎が。
เขามาเพื่อการะตั้งแต่ต้นแล้ว คันคุโร่ฉันจะไปส่งคนตามนายไป โอ้โหอ่านไม่ทันนะครับ ก็ประมาณว่าดีเดดาระนะครับมาจับสัตว์ห่างนะครับก็คือมาจับหนึ่งห่างไปนะครับก็คือการะนั่นเองนะครับถูกเดดาระจับไปแล้วนะครับ ตามเนื้อเรื่องนะครับก็คือเราต้องตามไปช่วย Naruto ตามไปช่วยนะครับนี่คือในเนื้อเรื่องของการ์ตูนที่ดูมานะ ก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับท่านผู้ชม เรามาหมู่บ้านซึนะอังคุเระก็มาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้พอดีเลยนะฮะ ไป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 เราต้องไปจัดการเรื่องนี้ฮะ เรามาพบกับบากินะครับ ยังเหลือกับดักต้องระวัง หน่วยไล่ล่าเตรียมพร้อมสมบูรณ์แล้วดีมากพวกเราจงตามพันคุโร่ไป เมื่อตามทัน แล้วหลีกเลี่ยงการต่อสู้เพียงลำพังกับศัตรูด้วย วัตถุประสงค์ของ คุณคือสอดแนมศัตรูที่ซ่อนอยู่เท่านั้น โอเคได้ หลังจากพบรังฉันจะรีบส่งทีมช่วยเหลือตามไปช่วยคาเซคังเงะ เราต้องหาฐานทัพให้เจอก่อนไปดูนี้ ได้ มะละไก่ ไปรวมตัวกับคันคุโร่ก่อนและระวังตัวด้วยตกลงฉันเข้าใจแล้วโอเคนะครับประมาณนั้นเราเหมือนจะต้องตามไปพบคันคุโร่นะครับนี่คือหน่วยที่จะไปกับเราใช่ไหมหน้าตาเหมือนกันทุกคนเลย นินจาของหมู่บ้านสึนะทางนี้นี่คือร่องรอยของศัตรูที่ทิ้งเอาไว้หลังจากการเคลื่อนไหวทำอย่างไรดีร่องรอยแยกเป็นสอง พวกเราจะแบ่งกันทำฉันจะตามรอยนี้อีกทางรบกวนพวกคุณด้วย ดีเป็นเช่นนั้นต้องระวังตัวด้วยนะโอเคนะครับเจอทางรอยแยกสองทางนะครับเราต้องแยกกันไปนี่คือเนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นเลยนะครับเราต้องไปตามช่วยการะให้ได้นะครับ เป็นชาคาสีนะครับหยุดเหมือนคันคุโร่จะตามมาทันนะครับ คืนกาฮาระมาได้เดือดละนายไปก่อน พิษสองหุ่นเจินนี่หน่อย โอ้โหสามชื่อเลยอ่านไม่ทัน อ้าวเราตามคันคุโร่มาทันเหมือนเราจะต้องช่วยคันคุโร่ในการต่อสู้กับซาโซรินะครับ ไป ช่วยต่อสู้ ต่อสู้ต่อสู้ เดริเดดาระเอาเอานี้ไปแล้วนะครับ แต่เราต้องเจอสู้กับซาโซริก่อน มา ของต่อไปด่าหน้ากันเข้ามา เราต้องไปช่วยกาฮาระให้ได้นะครับตามเนื้อเรื่องแล้วมันต้องเป็น Naruto ไม่ใช่เหรอวะ แล้วเราเป็นใครเนี่ย เราเป็นตัวละครสมมติ ระเบิดตูมเข้าไป นี่ ป่าสู้กับซาโซริแล้วนะครับ มาซาโซริมาสู้กันสักตั้ง เนจิออกมาช่วยหน่อย เอาเนจิออกมาช่วยนะครับ นี่เนี่ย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 โอ้โหกระเด็นกระเด็น โอ้โหซาโซริบางอาจเจออันติหน่อย อันติตูมกลายเป็นโกโก้คัน ทำไมคันคุโร่ไม่ช่วยเลยวะ
最強最悪の演劇よ。
โอ้โหเดี๋ยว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 โอ้เจ็บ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  นี่แน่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 เนี่ยอุ้ยกระเด็น นี่แน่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 นี่เรียบร้อย เราจัดการซาโซริลงได้นะครับจัดการได้หรือเปล่ามันยืนนิ่งเลยแสดงว่ามันไม่ตายเอาเป็นตัวปลอมด้วยมันเชี่ยวไปแล้ว
思っている可愛い後輩が
คาสีนะครับ ฉันไม่คิดไม่ฝันเลยว่าโอ้โหอ่านไม่ทันฉันไม่คิดไม่ฝันเลยว่านานมาแล้วช่างเป็นอะไรโอ้โหเออเออฉันเจ้าคืออัจฉริยะเชิดหุ่นซาโซริแห่งทะเลทรายแดง เออร่างกายเริ่มรู้สึกชาเหมือนว่าเจ้านี่จะโดนพิษ
毒が回って
ดูเหมือนว่าพิษจะกระจายไปทั่วร่างเลย
苦しむだけだというの。
จะจะให้นายใช้ชีวิตแต่นายที่ถูกพิษ
そうまでして生きていたいなら
ยังจะมีชีวิต
とどめはやめだ。
ภายในสามวัน นายจะมีชีวิตสามวันกาละแย่จัง เหมือนคันคุโร่จะโดนพิษของซาโซริเข้าไปนะครับเจอเขาแล้วเขาอยู่ที่นี่ ล้มแล้วหุ่นเชิดก็จะกระจาย แต่ว่าเราเป็นคนสู้นะครับเหมือนแต่เราไม่เป็นไรเลยนะครับแต่ว่าคันคุโร่โดนพิษของซาโซริไปนะฮะ โอเค ฝึกฝนนินจาเลเวลเพิ่มเวลยี่สิบอ้าวตอนนี้เราเวลสิบแปดเวลไม่พอที่จะทำ quest ขั้นต่อไปนะครับเอาล่ะท่านผู้ชมวันนี้คงจะต้องหยุดไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนื่องจากผมต้องไปกดไปเก็บเลเวลให้ครบเวลยี่สิบถึงจะทำถึงจะสามารถ เล่นเนื้อเรื่องต่อไปได้นะครับวันนี้ก็เนื้อเรื่องค่อนข้างเข้มข้นเลยนะครับ ก็ที่ผมจะพูดสรุปสั้นๆให้ฟังนะครับก็คือเรามาหมู่บ้านซึนางาคุเระแล้วเราก็ พบเจอกับเหตุการณ์ที่เดอิดาระนะครับ บุกหมู่บ้านซึนะเพื่อจะจับตัวหนึ่งหางนะครับก็เทียมการทิ้งระเบิดลูกใหญ่ลงมา ตู้มนะครับแต่ว่า การะเอาทรายป้องกันไว้ได้นะครับหลังจากนั้นการะก็หมดแรงจากการใช้พลังที่เยอะเกินไปในการป้องกันหมู่บ้านนะครับและก็ถูกจับตัวไปจากนั้นนะครับคันคุโร่นะครับก็พยายามตามไปติดๆเลยนะครับแต่ก็โดนซาโทรินะครับป้องกันไว้ได้นะครับโดยการใช้พิษนะครับเข้าไปในร่างของคันคุโร่นะครับแล้วเนื้อเรื่องต่อจากนั้นไม่รู้จะเป็นยังไงไว้ติดตาม part หน้านะฮะวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับท่านผู้ชมกราบสวัสดีครับถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปใน Facebook อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะครับ